วิชาการงานอาชีพ ชั้นป .หก หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม งานเกษตร เรื่องการเลี้ยงปลาสวยงาม ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักการเลี้ยงปลาสวยงามกันก่อนเลยนะคะ การเลี้ยงปลาสวยงามนั้นเป็นงานอดิเรกที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย เกิดขึ้นหลังจากการเลี้ยงปลาไว้รับประทานอาหาร เพราะปลาบางชนิดมีความสวยงามทั้งสีสันและรูปร่าง จึงทำให้ไม่เหมาะแก่การนำมารับประทาน จึงได้มีผู้คิดนำปลาสวยงามเหล่านี้มาเลี้ยงไว้ในตู้กระจก เพื่อใช้เป็นสิ่งตกแต่งอาคารบ้านเรือน ให้ผู้พบเห็นเกิดความเพลิดเพลินนั่นเองนะคะ ชนิดแรกเรามารู้จักกันด้วยปลาทองเลยนะคะ ปลาทองเนี่ยเด็กๆก็จะสามารถพบเห็นได้ทั่วไป เพราะว่าเป็นปลาที่นิยมเลี้ยงกันอย่างแพร่หลายนะคะ เวลาปลาทองว่ายก็จะมีครีบหางที่พลิ้วไหวสวยงามมากอย่างดังวิดีโอค่ะ ต่อมาปลาหมอสีนะคะ ไม่ทราบว่าเด็กๆคนไหนเคยเห็นกันแล้วหรือเปล่า ปลาหมอสีก็จะมีสีที่สดและสวยงามนะคะ ดังวิดีโอที่เราเห็นกันเลย ชนิดต่อมาปลาหางนกยูงจะเป็นชนิดที่เด็กๆพบเห็นบ่อยที่สุดนะคะ ปลาหางนกยูงมีลักษณะโดดเด่นที่หางจะมีหางที่สวยงามเป็นอย่างมากค่ะ ต่อมาปลาคาร์ฟนะคะ ก็จะนิยมเลี้ยงเป็นปลามงคลนะคะ เพราะเป็นความเชื่อของประเทศญี่ปุ่นค่ะ ต่อมาปลามังกรนะคะ ก็นิยมเลี้ยงเป็นปลามงคลอีกชนิดหนึ่งจะมีรูปร่างลักษณะที่ขนาดใหญ่และสวยงามเป็นอย่างมากเลยนะคะ ต่อมาเรามาเรียนรู้ถึงวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เลี้ยงปลาสวยงามกันนะคะ อย่างแรกที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือตู้ปลานะคะ ตู้ปลาใช้สำหรับใส่ปลาสวยงาม สามารถมองเห็นได้ทุกตัวนะคะ ตู้ปลาก็จะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันออกไปหลายรูปแบบนะคะ เราสามารถเลือกได้ตามความชอบของเรา เครื่องปั๊มอากาศนะคะ ใช้สำหรับเพิ่มออกซิเจนในน้ำให้แก่ปลานะคะ เพราะว่าปลาบางชนิดต้องการออกซิเจนมากนะคะ ในน้ำอาจจะออกซิเจนไม่เพียงพอ เราต้องเพิ่มอากาศออกซิเจน เพื่อให้ปลาใช้ในการหายใจที่สามารถใช้ดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้ค่ะ น้ำยาปรับสภาพน้ำนะคะ ใช้สำหรับใส่ลงไปในน้ำที่มีปลาเป็นโรคนะคะ หรือปรับสภาพน้ำหลังจากที่เราเปลี่ยนน้ำใหม่ เนื่องจากน้ำที่เราใช้คือน้ำประปาอาจจะมีค่า พี เอช หรืออาจจะมีเชื้อโรคที่ไม่เหมาะสมแก่ปลานะคะ เราก็ต้องมีการใส่น้ำยาลงไปเพื่อฆ่าเชื้อ และทำให้ปลาเราไม่เป็นโรคค่ะ กระชอนตักปลานะคะ ใช้สำหรับตักปลาเข้าออกจากภาชนะที่เลี้ยงนะคะ ช่วยไม่ให้ปลาบอบช้ำ เราไม่สามารถใช้มือจับปลาได้โดยตรง เพราะน้ำหนักของมือของเราแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ อาจจะทำให้ปลาบอบช้ำ หรือหนักไปกว่านั้นก็คืออาจจะทำให้ปลาของเรานั้นตายได้เลยค่ะ หินสีหรือหินกรวดนะคะ ใช้สำหรับตกแต่งตู้ปลาเพิ่มความเป็นธรรมชาติ และให้ความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ในตามท้องตลาดหรือร้านขายปลาเด็กๆก็จะพบเห็นนะคะ หินที่มีหลายสีมาก อยู่ที่ความที่เราชอบนะคะ เราสามารถเลือกในสิ่งที่เราชอบและมาตกแต่งตู้ปลาของเรา ให้เกิดความสวยงามแบบที่เราชอบได้เลยค่ะ ต้นไม้น้ำนะคะ ต้นไม้น้ำเนี่ยใช้ตกแต่งตู้ปลา ให้ปลาได้สามารถแหวกว่ายและเพิ่มออกซิเจนในน้ำนะคะ และยังช่วยซึมซับของเสีย และยังเป็นอาหารปลาได้อีกด้วย และที่สำคัญนะคะ เป็นแหล่งหลบภัยของปลาขนาดเล็กได้อีกด้วยนะคะ ต้นไม้น้ำเนี่ยมีมากมายหลายชนิดเลย เด็กๆก็จะเห็นตามร้านขายปลาทั่วไป มีหลายแบบมาก ทั้งใบเล็กใบใหญ่นะคะ เด็กๆสามารถเลือกและให้ความเหมาะสมแก่ตู้ปลาของเด็กๆได้เลยนะคะ ตามความชอบของเราเลยค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องปลาสวยงามแล้ว เรามารู้ประโยชน์ของการเลี้ยงปลาสวยงามกันเลยดีกว่านะคะหนึ่งนะคะ ใช้ตกแต่งอาคารบ้านเรือนให้สวยงามและมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นค่ะ สอง ผู้เลี้ยงและผู้พบเห็นเกิดความเพลิดเพลินนะคะ สาม สามารถเพาะเลี้ยงปลาสวยงามประกอบเป็นอาชีพและเพิ่มรายได้ได้อีกด้วยนะคะ สี่ ปลูกฝังความเมตตากรุณาต่อสัตว์ และมีความรับผิดชอบต่อชีวิตสัตว์ที่เราเลี้ยงนะคะ เด็กๆก็จะเห็นได้ว่านะคะ การเลี้ยงปลาสวยงามนั้นมีประโยชน์ที่หลากหลายมาก เด็กๆคนไหนที่สนใจหรือชอบที่จะเลี้ยงปลาสวยงามนะคะ ก็สามารถเลี้ยงและอย่าลืมนำปลาสวยงามที่เด็กๆเลี้ยงถ่ายภาพแล้วมาอวดคุณครูด้วยนะคะ